เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะฮะวันนี้มาอยู่เกม Cat Mario นะเกมนี้ก็ไม่ต้องพูดมากทำเพลงอะไรมากมาย อันว่า เล่นในหัวร้อนตายไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว ตืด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 แป๊บนึงกูลืมใส่หูอืมกวนตีนอีก แป๊บแป๊บแป๊บขอใส่หูฟังก่อน โอเค เอ้ยกวนตีนกวนตีนทำ ทำอะไรไม่ได้บอกเลย อือบอกบอกโอ้ยบอก กูจะบอกว่าเซียน จิบหายชีวิตเลยหนึ่งแล้ว อ่าอันนี้มัน ไม่ต้องเอาครับ ก็ลืมไปว่านี้มัน ไม่อุ้ยเอาเด้งได้เฉย อ่าไม่มีอะไรใช่ไหม อ่า อ่าชิบหายเห็ด เห็ด กินละเอะ อะไรวะ อ่ะตึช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  อ่าตรงนี้ โอเคปล่อยไป ตึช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  เพลงมันเหลือเกิน โอเคเนี่ยโดดขึ้นข้างบน อ่าไม่ได้กินบอกเลย อ่า checkpoint อ่าไม่ได้กินบอกให้ อันแน่ไม่มีอะไร ไอสัตว์เอ้ย แค่นี้ก็ยังจะเอานะ กูก็ลืม อ่าตรงนี้ตรงนี้โอเคโดดมานี่ แล้วก็โดดข้ามจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดมาก ตรงนี้ไม่มีอะไรจำได้อ่าอ่ะ เอาชิบหายแล้วเอา กูไม่ผ่านก็ได้ คือมึงไม่ให้กูตกโอเค เข้าใจละ ห้ามตกแม้แต่นิดเดียวชิบหาย โอเค อ่า ไม่ได้กินกูหรอกรอบนี้อ้าวทำอะไรไม่ได้บอกเลย ไม่ผ่านกูไม่เลิก โอเคโอเคเอาดีๆอ่าตรงนี้อย่าตก เฮ้ยมึงฆ่ากูดีกว่าถ้าทำอย่างนี้ ต่อตรงนั้นก็ไม่ได้ น่าจะบอกกันดีๆดี ดีๆนะ น่าจะบอกกันดีๆว่ามันฆ่าไม่ได้ที่มาเล่นเกมนี้ก็เพราะมันไม่มีเกมอื่นเล่นแล้วไม่ใช่ว่ามันไม่มีอ่ะมันมีแต่ไม่เล่นเองแหละ มาอันนี้ อ่า จะบ้าตาย อ่า ได้อยู่ เยี่ยม เยี่ยม ทำได้ดี ทำได้ดี โอเค ตรงนั้นมันจะติด อ่า โดดข้ามอย่างนี้เท่า อีก้อนเมฆมึงก็เอากับเขาได้เลย อีก้อนเมฆ ชิบหายละ โอเค โดดข้าม อ่า อีกแล้วกูตายก็ได้ ถ้าพี่จะทำกับผมอย่างนี้นะ ไม่ผ่านกูไม่เลิก อื้อหือ โอเค โดดข้าม อ่า อีก้อนเมฆ อีก้อนเมฆนี่มันแอบ มันแอบเนียนมานานแล้วกูแม่งก็ไม่รู้ โอ้ ชีวิต โอเค โดดมา โดด ลงล่างก็ได้อะ กูโดดไม่ทัน เอามึงติดลบสิบเอ็ดแล้วมึง เอาเข้าไป อ่า ชิบหายละ กูตายก็ได้ เออ ชีวิต ชีวิตหน่อยชีวิต โอเค ตรงนี้ อย่าลงกูตายก็ได้ เอา จังหวะนี้ จังหวะนี้ โดดมา โอ้โห ไม่ต้องเร่งรีบ จังหวะนี้ อีก้อนเมฆนี่มันเนียน อีก้อนเมฆนี่มันเนียน โอเค โดด กูน่าจะโดดกลับตั้งแต่แรก ไม่ผ่านตรงนี้กูไม่เลิก ไม่ผ่านตรงนี้กูไม่เลิก โอเค โดดมา อีก้อนเมฆอย่า อย่า ไม่เนียน ไม่เนียน อ่า จังหวะนี้ ไงต่อครับ ไงต่อ จังหวะนี้ครับ โดดข้ามมาครับ อ่า อีเสาธงนี่มันต้องมีอะไรแน่นอน เอา แล้วมึงจะให้กูผ่านไปยังไง เออ มาจุดเก่าอีกแล้ว หรือว่ามันจะให้โดดข้ามเสา หรือเปล่า น่าจะโดดข้ามเสา ดูทรงแล้ว อืม เกือบเลื่อนตก ไอ้อีก้อนเมฆไม่ได้กินกูหรอก โอเคครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวก็ย้อนกลับมา โอเค กินสองเลยจังหวะนี้ เออ โดดไม่ถึง เออ ปาไปสิบเจ็ดอันละ เวนเอ้ย น่า ที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิม โอเค โดด อ่าไม่ได้กินหรอก บอกเลย จะบอกไม่ได้กินเขาหรอกก็โดน อีกแล้ว โอเคโดดมาดี ดี ทำได้ดี ทำได้ดี โอเคโอ้จุ๊บอืมเกือบ โอเคครับทำได้ดีจังหวะนี้ จังหวะนี้โดดไม่ถึงอีกแล้ว เอาจังหวะนี้โดด โดดมาอีก้อนเมฆไม่ได้กินกูรอบที่ล้านกว่า โอเค อึ๊บ อื้อหือ อุ๊ย ไม่ถึง เศร้า อ่าชีวิตที่ยี่สิบเอ็ด โอเคโดดโดด จังหวะนี้โดดขึ้นมา อ่าอีเวน ชิบอือหืออื้อหือ อื้อหือไม่ได้กินไม่ได้กินบอกเลยจังหวะนี้ พี่เรียนสเต็ปนี้มาดีน้องโอเคจังหวะนี้กูจะทำไงต่อเนี่ย แล้วมันกระโดดไม่ผ่านมันจะโดดยังไงให้ผ่านวะเนี่ย กูปามาแล้วยี่สิบสามอัน อือ อือ อืออือที่เดิมอีกแล้วอือชิบหายเอ้ย มีความรู้สึกเหมือนจะต้อง อืม ความรู้สึกนี้ความรู้สึกเดิมเลย มีความรู้สึกเหมือนจะต้องโดดเหยียบไอ้ไอ้ขาวๆนั่นแล้วก็โดดข้ามไปเลย โดยที่ไม่มองหันโดยที่ไม่หันหลังกลับมา โอเค โอเคล่อมันลงมาโอเคโอเค โอเคเอาจิบหายแล้วไง เอ้ยโดดยังไงก็ไม่ถึงเนี่ย เอ๊ะหรือว่า เดี๋ยว เรายังไม่ได้ลองอีกวิธีนี่หว่า อ่ะเออไอสัตว์เอ้ยอยากจะบ้าตายชีวิตที่ยี่สิบเจ็ด อ่ะอ่าไม่ได้กิน มึงแค่ขี้ปลายเล็บมึงก็เอาเหรอ แค่ปลายเล็บมึงก็เอาเหรอ อ่าอ่าไม่ลงอีก เออ ชีวิตเนาะชีวิต ยี่สิบเก้าแล้วปลาเข้าไปยี่สิบเก้าแล้ว อืมสามสิบแล้วไหมล่ะ เอาติดลบเก้าเก้าเลยไหมวันเนี้ย โอเคเราลองลงมาข้างล่าง ยังไงมันก็ต้องคงโดดข้ามอยู่ดีใช่ไหม แล้วกูจะโดดยังไงเนี่ย โอเคลงล่าง โดดกลับ เออไม่ถึงอีกแล้ว เหลืออีกนิดเดียว เวนเอ้ย โอเคเอาใหม่สมาธิสมาธิต้องมีสมาธิต้องมีสมาธิ สมาธิจงมาสมาธิจงมาสมาธิจงมาจังหวะนี้หรือว่ามันโดดลงข้างล่างนี้ได้ไม่ได้เหมือนมาริโออีกโอเวน เวกรัม ชิบหายแล้วไง เนี่ยแล้วมันกระโดดไม่ถึง เออชิบหายแล้วจะโดดยังไงแล้วเนี่ย เออแล้วกูก็ลืมอีกแล้วโอ้ ชีวิต อือ ถึงห้าสิบปุ๊บกูเลิกอะไม่ผ่านกูก็เลิกอะ อุ้ยเอออะเออเนี่ยนึกออกแล้ว ในสุดในสุดกูก็รู้แผน เวน เอาวะอย่าอย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อน อืมไม่เป็นไรเอาใหม่อย่าเครียดอย่าเครียดอย่าหัวร้อน เรารู้ทางมาแล้ว เวนเอ้ย สามแปดแล้วเว้ย โอเคโอเค โอเคโดด มันจะอยู่ตรงช่องที่สี่ใช่ไหม โอเคโดดมา จังหวะนี้ไม่ถึงอีก เออ ให้ตายเหอะ อีป้าเวน เออว่าไม่มีเกมเล่นเพิ่งนึกออกกูมี Minecraft นี่หว่า ช่างมันนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หรือวันหลัง อ่า พรุ่งนี้หรือวันหลังก็ได้เข้ามาแคสไหมครับวันนี้มาหัวร้อนกับอี ตัวบ้านี่ดีกว่า ตุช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  ตุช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  ตุช อืม กูเสียเวลาไปหลายนาทีก็เพราะมึงนี่แหละ อ่าเวน เวนกรรม อ้าวชิบหายแล้วเอาได้อยู่ อ่ะโอ้แค่นี้มึงก็เอา แค่นี้ก็ยังจะเอาอีกเหรอ เออ เอออืม สี่สิบสี่แล้วไหมล่ะ สี่สิบสี่แล้วไหมล่ะให้ตายเหอะ ลืม อันนี้อันนี้กูลืมเองแหละขอโทษ อ้าวไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก อ่าลงมาลงมา อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างอย่างนั้นแหละ เออแล้วมันก็โดดไม่ถึงอีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้ยอื้อหือได้อยู่ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อ้าวไม่ลงอีก ทำไมไม่ลง แค่นี้มึงก็โดน เวนเอ้ย อืมกูลืมโดด เออ เออเนาะชีวิต ให้ตายเหอะนี่ก็รีบไป อื้อหือจังหวะนี้ จังหวะนี้ถอยมาตั้งหลัก วิ่งไปแล้วก็โดดไม่ถึงอีกแล้ว อ่า กูอยากรู้คนอื่นที่เขาเล่นผ่านนี่มันทำได้ไง ทำบุญจากอะไรฮะ ทำบุญจากอะไรกูอยากรู้ อยากรู้เหลือเกิน โอเคตั้งหลัก ตั้งหลักเสร็จโดดไม่ผ่าน มันเหลืออีกนิดเดียวก็จะผ่านอยู่แล้ว เอาใหม่ โอเค สู้ๆ สู้ๆ อ่า ถอย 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 ถอยกลับตั้งหลัก ถอยกลับไปตั้งหลัก โอเค โอเค ต้องออกมาขอบๆหน่อย เดี๋ยว เออ เออ ชีวิต ชีวิตเอ้ย ชีวิต กูสาถอยมาตั้งหลักอย่างดี สุดท้ายมันก็โดนไอ้เบือกนั่นเก็บ แล้วมันก็โดดไม่ถึงอีกแล้ว เออ อื้อหือ ไม่โดนกูหรอก อ๋อ กูมีความตั้งใจอีกครั้ง กูมีความตั้งใจอีกครั้ง ทำอะไรกูไม่ได้หรอก อือ อือ โดนสองตัวเลยเว้ยเนย เรามาแบบความบันเทิง เรามาแบบความบันเทิง ลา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  ลาทำอะไรกูไม่ได้ โอเค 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 ตะกี้จากการพิสูจน์ดู มันทำให้เรารู้ว่า ทำอย่างนี้แล้วมันจะกระโดดสูง แต่ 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 เออ กูลืม กูลืม กูลืมเองแหละอันเนี้ย ขอโทษ โอเค หลบไปได้หนึ่งอัน โอเคเตรียมตัวพร้อม เข้าที่ระวัง ปลาย เอออีปลายเวนเอ้ย อีกสามรอบถ้ากูไม่ผ่านกูเลิกจริงๆเลย มามามา มาความเต็มเปี่ยมมาได้ความตั้งใจเต็มเปี่ยม เยี่ยมมากเวน เหลือโควต้าอีกสองรอบ อ่าโดดล่อโดดล่อจังหวะนี้ ถ้ามีรอบสองนี่กู เลิกเล่นเลย เอ่อ อีกครั้ง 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 มันจะผ่านอยู่แล้วแล้วมึงจะกลับมาทำไม อีกห้ารอบอะ ถ้าไม่ผ่าน อีกห้ารอบถ้าไม่ผ่านนี่กูเลิกจริง นี่กูพูดจริงจัง ไม่เคยจริงจังอะไรขนาดนี้มาก่อน เออ สงสัยจะได้เลิกแล้วล่ะ มามามากูพร้อมกูพร้อมเต็มที่ไอ้สัส อืออืออือเยี่ยมเยี่ยมไปเลยอีกสองรอบให้ตายเหอะ อือกูลืมอีกแล้ว คนขี้ลืมนะไม่ควรจะเล่นเกมนี้เป็นอันขาด เพราะมันจะทำให้คุณชิบหายไวายวอดได้โดยไม่รู้ตัว โอเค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 โอ กูให้อีกรอบนะ ถ้าอีกรอบไม่ผ่านนี่กูเลิก กูพอแล้วกูเลิกเล่นก็ได้นะ อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามสบายนะใครไม่ชอบแม่งก็ dislike ทิ้งแม่งเลย กูละหัวร้อน กูละหัวร้อนจริงๆเออกูพอแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแกนเอเจเบิร์นบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจะ ไอสัตว์เอ้ยพอเลิก